สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ไม่ใช่แค่การเติบโตของเทคโนโลยีไหลหมุนภายใน Ecosystem ของ AI จนแทบไม่มีใครรู้ว่าใครคือลูกค้าและใครคือผู้ขายอีกต่อไป บริษัท AI รายใหญ่จับมือกันไปกันมา จนวนเป็นลูปวงกลมกันเอง Amazon Microsoft Google Meta Oracle กำลังลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน AI อย่างบ้าคลั่ง ทุกบริษัทมีแนวโน้มทวีคูณตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ยัง forecast ไปถึงปี 2027 เฉพาะ 5 ยักษ์ใหญ่รวมกัน คาดว่าใช้เงินลงทุนกว่า 5 แสนล้านดอลลาร์ต่อปีภายใน 2 ปีข้างหน้า หมายความว่าพวกเขาทุ่มเงินสร้างศูนย์ข้อมูล Data Centers GPU Farms และระบบคลาวด์เพื่อเตรียมรับ demand ที่ยังมาไม่ถึงเต็มที่ เงินลงทุนเติบโตเร็วกว่ารายได้จริงของตลาด AI ระบบนิเวศ AI กลายเป็นห่วงโซ่เงินหมุนที่เชื่อมโยงกันหมด ดูดีๆ จะเห็นชื่อหลักๆ ซ้ำวนไปวนมา OpenAI Microsoft NVIDIA Oracle CoreWeave ทุกฝ่ายลงทุน เช่า ขาย เป็นลูกค้าซึ่งกันและกัน Microsoft ลงทุนใน OpenAI OpenAI ใช้ Azure ของ Microsoft Azure ใช้ GPU ของ NVIDIA NVIDIA ซื้อเซิร์ฟเวอร์จาก Oracle Oracle ทำดีลคลาวด์กลับไปให้ OpenAI NVIDIA ลงทุนกลับใน OpenAI สูงถึง 1 แสนล้านดอลลาร์ และยังขายชิปให้ทุกคนในวงจรนี้อีก เงินลงทุนกำลังหมุนวนในวงปิด แต่ไม่ได้เกิด demand ใหม่จากโลกภายนอกเท่าไหร่ เหมือนระบบขุดหลุมกลบหลุมด้วยเงิน เทคโนโลยีที่ยังไม่สร้างรายได้ยั่งยืนจริง ภาพมีม Hire a Friend to dig a hole นี่คือการเสียดสีที่เจ็บที่สุด มันพูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใน Ecosystem AI บริษัท A จ้างบริษัท B เพื่อ train โมเดล บริษัท B เช่าคลาวด์จากบริษัท C บริษัท C ใช้ GPU ของบริษัท A อีกที เงินไหลกลับไปกลับมาเหมือนการจ้างกันเองในวงปิด แต่บนกระดาษมันดูเหมือน GDP และมูลค่ากำลังเติบโตไม่หยุด ความต้องการพลังประมวลผลพุ่งแบบลอการิทึม แล้วนั่นหมายถึงอะไร เพื่อรองรับ AI ขั้นสูงเพียงหนึ่งรุ่น บริษัทต้องใช้ GPU เพิ่มเป็นล้านเท่า นี่คือเหตุผลที่ Hyperscaler ต้องเทเงิน CapEx มหาศาลในภาพแรก เมื่อความต้องการ Compute พุ่งเร็วกว่ากำลังซื้อจริงของตลาดสุดท้าย End User สิ่งที่ตามมาคือ Overcapacity Cycle แบบที่เคยเกิดกับพลังงานแสงอาทิตย์ Semiconductor และ .com Hosting ในอดีต เงินลงทุนทะยานขึ้นมากกว่า 500%ใน 5 ปี โครงสร้างเงินทุนหมุนวนใน Ecosystem เดิม demand ยังจำกัดในโลกจริง หลังคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้โตแบบทวีคูณ สร้างแรงกดดันต่อพลังงานและต้นทุน ภาพลักษณ์เศรษฐกิจดูเหมือน GDP โตจ้างงานเพิ่ม AI วันนี้มีศักยภาพจริง แต่ราคากำลังสะท้อนอนาคต 10 ปีล่วงหน้า ทั้งหมดอยู่ในมูลค่าของหุ้นวันนี้ แต่ถ้าเทียบการเติบโตของบริษัทยุค AI กับยุค .com ผมคิดว่าตอนนี้ยังแตกต่างกันอยู่ เพราะว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเทียบกับมูลค่าบริษัท ยังไม่ห่างเท่ากับยุค .com ถ้าณช่วงเวลาปัจจุบัน ผมว่าฟองสบู่คงยังไม่เกิด แต่ต่อไปไม่แน่ เราอาจจะไม่ได้อยู่ในฟองสบู่ AI ที่ไร้ค่า แต่เรากำลังอยู่ในฟองสบู่ของความคาดหวัง แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ โปรดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ